ครับผมวันนี้จะมาถามนักข่าวรอด้วยแป๊บนึงสูสบายดีไหมสบายดีไหมจ๊ะเจ้าสบายดีไหมจากเวลาไม่นานที่านาจะไม่สบายดีกว่าโอเคค่ะทันไหมอะทันเถอะสีของใครนเงียบเลยเออ League, ไปเลยไปเลยหเรวถามเลยถามเลยถามเลยามยว่าสั่งเลยครับเป็นรีเมคจากญี่ปุ่นครับกวิจใจอ่ะตอนแรก เออที่ได้รู้ว่าเออได้เล่นรู้สึกว่าเอยมันเป็นโอกาสที่ดีให้เราได้โชว์สินะครับใ,ใ,ใหคนอื่นได้เห็นว่เาเออเราอ่ะเล่นคอมเมดี้ได้นะเ,เพราะว่าเรื่องนี้เป็นคอมเมดี้กำพรม <c oughs> ชม่อยากให้คน <c oughs> ติดตามใช่ชาเลนจ์มากๆเลยแล้วเพรก็แอบกดดันนิดนึงเขามีแบบทั้งเป็นหนังเอ้ยเป็นซีรีส์เอ้ยมีมาแบบหลายเวอร์ชั่นมากแล้วก็มาเป็นสุดท้ายนี้มาเป็นเวอร์ชั่นของเราแล้วก็แอบกดดันก็อยากทำมันให้ดีที่สุดแหละใช่ครับก็คือเน้นดราม่าหนักเกินไปคอมเมดี้แหละวมเมด้จ้าใช่ท่านไหนท่านไหน เราเราก็เราเป็นคนเงียบๆนิดนึงแหละเงียบหรอคะเออใช่แต่ครั้งแต่ครั้งนี้เราเราได้ได้อ่ะบทใหม่ๆความท้าทายใหม่ๆครับจริงๆคือเป็นอะไรนะต้นฉบับมาจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับฮะเราได้ดูต้นฉบับดูแล้วครับผมแล้วเราต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างคะนอกจากเตรียมบูบา เออผมว่าสุดท้ายแล้วมันน่าจะต้องน่าจะต้องไปผมว่าเขาเรียกว่าปรับจูงคาแรคเตอร์แล้วก็จังหวะของการแสดงเพราะว่ามีพอมันเป็นความคอมเมดี้มากๆอย่างนี้ยจังหวะมันก็น่าจะต้องแบบคมแล้วก็ชัดมากใช่ครับตัวเองครัฮะไม่ตัวเองอ่ะเราเราก็เออเอาผสมตัวเองด้วยแล้วก็ขอขอไปดูคนอื่นโวยละการเลยใช่เรื่องมิสแสแเป็นยังไงบ้างคะจะเริ่มอะไรยังไงเมื่อไหร่จะไม่รู้เลยครับใช่ ลุงจริงอ๋ออแผนแผนเอารู้ว่าแผนถ่ายเมื่อไหร่ก่อนอะไรเงี้ยเออคือตอนนี้รู้อ้าวไม่ตรงกันนีิว่อ้าวแะเอาใหม่หนึ่งสองสามรู้ครับอ๋อคือหมายความว่าอ่าคือช่วงนี้ผมผมไปฝึกงานเนาะไปรีกับไปเรียอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบก็คุยกันว่าเออเนี่ยเหมือนสเกจดถ้าช่วงไหนได้ก็คือช่วงนั้นแหละใช่ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วง เมื่อกี้ซือซ้อมทัร์มาไยังไงช่วงไหนได้ก็ช่วงนั้นแหละลอเล่นอเล่นไม่มีอะไรเอาแต่ว่ามีสกิลด้วยคร่าวๆแล้วว่าจะเป็นถ่ายช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ช่วงไหนช่วงไหนอ่ะเราไม่บอกกลางปีเหรอกลางปีเหรอไม่บอกไม่บอกเพราะว่าอะไรไม่รู้แล้เร็วๆนี้เร็วๆนี้จริงซ้อมตับยอดฮิตเร็วๆนี้ใช่ครับแล้วผมวันนี้ก็เตรียมการทำการบ้านกันไปก่อนครับผม พี่ว่าใช่ผมก็ว่าใช่อะไรนะวันหนึ่งที่เตรียมไว้ว่าพี่จะต้องมีเงินสักกี่มุกดีจะได้แบบคอมเมดี้กันได้เต็มที่ถ้าเตรียมมันจะไม่เป็นธรรมชาติใช่ถ้าเตรียมมันจะแบบไม่แล้วเราไม่มีอะไรที่ธรรมชาติเราธรรมชาติตำชมจริงไหมฮะคำชมเชื่อคำนี่นะจริงไหมนะโอเคถ้าเตรียมมันจะดูแบบว่าธรรมชาติไงเราแบบเอาแบบฟิลฟิลใช่ครับฟิลไหนอะถูกนี้แหละครับ ใช่ค่นอันนี้เป็นคอมเมดี้บบะเราเนาะมันเป็นมุกคลัวดูนะดูเน่าดูดูดูดไดูใจหายแไม่มีไม่มีคอนเสิร์ต L l ใช่แต่มีคอนเสิร์ตเอแน่ของผมมีซีรีส์หนังสือรุ่นพอยเล่นกับน้ำตาซึ่งเป็นดาวเดือนจ้ะมหาลัยสวอะไรอย่างเงี้ยส่วนมีก็มีอะไรฮะใช่คอนเสิร์ตเหมือนกันแล้วอาสั่งเลยใช่ครับครับผมปีนี้ปีนี้ อะไรนะฮะคอนเสิร์ตปีนี้เนาะที่ขึ้นไปนะมีแบบโชว์เดินทำอะไรอย่างนี้คระศิษย์สนานปีหน่าจะเป็นยังไงคะพิเศษแตกต่างจริงๆก็ต้าจะต้องแบบจริงๆแบบอ่าก็คือก็คือเพิ่งเพิ่งประกาศปลายโปรเจกต์ปลายแล้วก็จริงๆเรากำลังเตรียมว่าเอ้ยเราจะทําอะไรกันดีอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้แบบเริ่มพูดกันจริงจังว่าเออปีหน้าเราจะทําอะไรกันบ้างแต่ว่าจริงๆมันต้องมีความแตกต่างไปจากเดิมอยู่แล้วแหละก็พยายาม พยายามจะไปหาเออใช่มีการขอคอมเมนต์จากแฟนๆไหมครัขอคอมเมนต์จากแฟนๆแล้วแบบเอ้ยแฟนๆอยากจะเห็นอะไรกันในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยอย่างไรเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่เพิ่งร้อนวันนี้แฟนๆก็เพิ่งรู้พร้อมกับทุกคนแหละใช่เออที่อัพโฉมมากบอว่าเหมือนดูลูกขึ้นเวทีอ๋อเห็นโพสใน นั่นแหละครับมันดูลูกเพราะว่าเวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจหรือว่ามีอยากได้คำปรึกษาจากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็จะไปขอคำปรึกษาจากพี่ออฟคือเขาจะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วใช่ใเพราะว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เป็นคนให้งานคือเราแบบว่าสท้ายแล้วเราไม่ได้คุยกันแค่เรื่องงานแล้วมันเป็นหนึ่งแบบเรื่องส่วนตัวเรื่องที่แบบเออแล้วต้องไว้ใจเขามากแล้วเราก็รู้ว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ให้ใจกับเราจริงเป็นอีกหนึ่งเซฟโซนใช่ใช่เป็นอีกหนึ่งเซฟโซนที่แบบเรากล้าพูดอะไรด้วยอเงี้ย เขาคือผู้ให้ผู้สร้างผู้สร้างคือได้ยินไหมอะไรนะอะไรอะไรอะไรอ่ะแม่สร้างอ๋อยาอยากอะไรนะอะไรนะไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินฝากคะับฝากซีดีฝากซีรีของเราครับผมก็ฝากก็สั่งเลิฟด้วยนะครับผมก็จะเป็นรสชาติใหม่ของเอิร์ธกับมิกแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับพวกเราครับผมครับผมขอบคุณนะครับ 哎，大哥。